เอาแล้วครับวันนี้ราหูขึ้นมาได้ครึ่งเดียวอยู่นะ นี่ กำลังจะ take take สองนะครับ take แรกถ่ายไม่ทัน take สองมาแล้ว มีแต่เสียง รถไม่ขึ้น มีแต่เสียง เสียงรถทั้งเสียงล้อโอ้ยเสียงสปะสเปด เสียงพัดลมไฟฟ้า เดี๋ยวดูดูเสียงคนขับจะร้องโอ้ย ไปแล้ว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  มีควันแล้วครับมีควันแล้วครับควันออกล้อหรือออกเครื่องไม่รู้ มีควันแล้วมีควันแล้ว ซูมซูมหน่อยซูมหน่อย ไปแล้วครับมาแล้ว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  มาแล้วมาแล้วโอ้โหใส่อารมณ์มากดูในรถดูในรถโอ้โหดูในรถใส่อารมณ์มากโอ้ยโอ้ยโอ้ยเขย่าเขย่าเด้าเว้ย มีเด้าด้วย ไปไป เบรกทำไมวะสถานีไม่รับเว้ยไป ขึ้นไปขึ้นไป โอ้ยไปแล้วไปเว้ยรอกูด้วย กูด้วยกูอยู่คนเดียว ไว้แล้วครับราหู ขั้นสุดท้ายของเย็นนี้นะครับมา โอ้ดูเก็บไว้บ้านด้วยนะครับเดี๋ยวไปใส่ต่อที่บ้านนะครับ ไปเราก็เดินไปต่อ นี่เส้นทางนะครับเนินกาแฟเดือด อดีตเคยโด่งดังตอนนี้ก็ยังโด่งดังเหมือนเดิม ใครไม่ได้มาสัมผัส เสียใจด้วย ต่อไปนี้มีเนิน ปิดท้ายอีกเนินหนึ่ง ตามไม่ทันแล้วไปแล้วมั้งวะ เหนื่อย พูดด้วยเดินด้วยเหนื่อย โอ้ไปแล้วไม่ทันถ่ายเลย จบคลิปนี้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวหน้าก็ว่ากันใหม่